วันนี้ผมอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์สปปลาว และวันนี้เกิดการประชุมครั้งใหญ่ของสปปลาว Asian Tourist Forum สองพันยี่สิบสี่ นั่นเอง การประชุมเชิงการท่องเที่ยว เพราะว่าสปปลาวได้เปิดปีการท่องเที่ยว สองพันยี่สิบสี่ Visit Laos Year ครับ และก็ลาวโทรคมนาคมที่เห็นอยู่ข้างหลังนี้นะครับ เป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการครับ ได้แจกซิมใจดีฟรีนะครับให้กับผู้ที่เข้ามาประชุมและผู้ที่ติดตามนะฮะ แล้วก็ Wi-Fi ฟรีตลอดทั้งงานครับ ให้กับผู้มาร่วมงานนะฮะ และผู้ติดตามทุกคนด้วยครับ ผู้ที่เข้ามาประชุมในหลาย ๆ ประเทศนะครับ ได้เข้ามาพักอยู่ที่โรงแรมต่างๆนะที่แห่งนั้นก็จะมีบูธของลาวเทเลคอมเข้าไปแจกซิมฟรีนะฮะและ Wi-Fi ฟรีให้กับผู้ที่เข้ามาประชุมแล้วก็แขกนักท่องเที่ยวด้วยครับ จะเกิดการประชุมตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด และวันนี้เป็นวันเปิดอย่างเป็นทางการครับ
Two, one, ribbon cut. Congratulations! The ASEAN Tourism
และนี่ก็เป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะครับของการร่วมมือของระหว่างประเทศอาเซียนด้วยกันนะครับ เราจะเห็นว่าข้างในเนี่ยจะมีบูธต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทท่องเที่ยวทางด้านของกระทรวงเองก็ดีของต่างประเทศเองก็ดี หรือว่าเป็นบริษัทท่องเที่ยวหรือโรงแรมนะฮะที่เข้ามาร่วมกันครับ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยแบ่งปันข้อมูลของการท่องเที่ยวครับ ไม่ว่าจะเป็นทางไทยเอง ลาวเอง บรูไนเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซียนะฮะและขณะเดียวกันข้างในเนี่ยก็จะมีบริษัทต่างๆครับ ของลาวเองร่วมประมาณ ยี่สิบ บูธครับ ของไทยเองก็มีนะฮะลองเข้าไปดูนะครับ แล้วผมเห็นมาว่าบูธไทยกับบูธลาวนี้ติดกันด้วยนะไปลองไปดูกัน
Of the Thailand.
ตอนนี้ผมอยู่ที่บูธลาวเทเลคอมนะครับ แล้วก็ลาวเทเลคอมเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการนะครับ เราเข้ามานะนี่กองประชุมอาเซียนนะครับ Asian Forum สองพันยี่สิบสี่ ครับ ซึ่งเปิดกองประชุมให้กับทุกๆประเทศเลยนะครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าในงานนี้เนี่ยมีบูธแต่ละประเทศเนี่ยเข้ามาร่วมแสดงสินค้าแล้วก็บริการของโรงแรมเนี่ยเต็มไปหมดเลยครับ และที่นี่ครับบูธลาวเทเลคอมครับ สบายดี สวัสดีครับไอ้ชื่ออะไรนะน้องดา
ອ່າ ຊື່ສຸດສະດາເຈົ້າ
อ่าสุสดา
ໂດຍ
นี่ลาวเทเลคอมเนี่ยใจดีมากๆเลยนะ มอบบริการอะไรบ้างเอ่ย
ແມ່ນ ອໍ ມື້ນີ້ເພິ່ນຈະເປັນສະປອນເຊີກ່ຽວກັບ ອ່າ support ອິນເຕີເນັດເນາະ ຫ້າຈີ ຂອງລາວເຮົາ ແລະອີກຢ່າງໜຶ່ງເพิ่นก็ใจดีมอบซิมให้สำหรับแขกที่มาประชุมในงานท่องเที่ยวอาຊຽນเฮาซุนี้นำเจ้าโดย
โอ้ ผมเพิ่งได้รับข่าวมาเลยว่า ห้าจี เพิ่งเปิดมา เปิดอย่างเป็นทางการ
โดยแม่นละ หาก็เปิดวันท้ายอาทิตย์แล้วนี้
ใช่ไหมฮะโอ้
โดยแม่นละ
แล้วก็ขณะเดียวกันก็มอบ ห้าจี เนี่ยให้กับทุกคนที่เข้ามาร่วมประชุมด้วย
แม่นเจ้า แม่นละ
แล้วซิมใจดีนี่ยังไงเนี่ย
ซิมใจดีเป็นซิมคล้ายๆนักท่องเที่ยว ตัวนี้เพิ่นจะเอาแพ็กเกจให้
อืม
สิบห้า
โดย
มื้อ สิบ มื้อ แบบแจกให้สำหรับแขกที่มาในมื้อนี้เลย ที่มาประชุมโดย
อ๋อ นี่คือแจกให้
ให้หลายเลย full option เลย
ฟรีทุกคน
แม่นละ
และขณะเดียวกันก็เปิดบริการให้กับนักท่องเที่ยวที่มาจากต่างชาติให้เข้ามาด้วย
แม่นเจ้า
อ๋อ เป็นแพ็กเกจใหม่
แม่น แพ็กเกจใหม่
เร็วกว่าเดิม ถูกกว่าเดิม
ถูกต้อง
เห็นไหม คนลาวเป็นคนใจดีไหน <laughs> ใช่ปะ
<laughs> ใจดีเลยโดย โดยเฉพาะลาวโทรคมนี่เลยใจดีสุดๆโดย
อยากจะเข้าไปดูแล้วบูธเนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยเต็มไปหมดเลย
อ๋อ โดย เดี๋ยวสิพาแนะนำไปโซนด้านนี้ก่อนเนาะโดย
นี่เห็นเลยนี่ อ่าปะ อ๋อสบายดี
อธิบายเลย ດຽວ ຊິສົ່ງຕໍ່ໃຫ້ອ້າຍ ເພິ່ນນັ້ນ
สบายดีสวัสดีครับ
ອະທິບາຍເລີຍວ່າ ມັນເປັນ ແບບໃດໂດຍ
เมื่อกี้ผมเห็นแล้วน่าสนใจมากๆเลย คืออะไรเอ่ยตัวนี้
ອະທິບາຍ ລົງອ້າຍ
ก็คือทางไทยคมเนาะเป็น partner ของลาวโทรคมก็คือจะอ่าจะมี product อยู่สองอย่างก็คือ Global Star คือตัวนี้จะเป็นอ่า Personal Safety
อ่า
เนาะและตัวนี้จะเป็นอ่า Smart Smart One อ่า Solar Cell
โดย
ตัวนี้ช่วยในการท่องเที่ยวก็คือว่าเวลาเราเดินป่าหรือเราเดินป่าแล้วก็จะมีอ่าเราปีนเขาบ่ถ้าเราเจอมีปัญหาคือว่าเราความต้องการความช่วยเหลือเราสามารถกด เอส โอ เอส นี่
ผมเพิ่งไปคำม่วนมาเลย ผมไปเจอถ้ำใหม่ด้วย
โดย
ยังคิดอยู่เลยว่า
ถ้า
แล้วถ้าเกิดว่าเราหลงไปแล้วทำยังไง
โดยถ้าเราบ่มีสัญญาณโทรศัพท์เนาะอยู่ในเขตนั้นเราสามารถตัวนี้สามารถช่วยได้เลยกด เอส โอ เอส ก็คือมันจะส่งสัญญาณหาดาวเทียมแล้วมันจะทำขบวนการโดยมีแพลตฟอร์มในการ monitoring แล้วเราจะรู้เลยว่าขอความช่วยเหลืออยู่จุดใดเนาะอันนี้ก็เป็นสำคัญ
ดีมากๆเลยอันนี้อันนี้ดีมากๆเลยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสปปลาวเองมีพื้นที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลย
โดย โดย
ซึ่งน่าค้นหามากๆ ทั้งผู้สำรวจเอง ทั้งนักท่องเที่ยวเอง
โดยแม่น
เขาสามารถที่จะเดินเข้าไปสำรวจ แล้วขณะเดียวกันก็ไม่กลัวที่จะเราอยู่ตำแหน่งไหน
หลง lost โดย
อ๋อ
เจ้า
ดีจังเลยอันนี้
โดยขอบใจ
โอ้สุดยอดนะอันนี้นะ <laughs> ขอไปดูอันอื่น
อ๋อโดย
ได้
ອັນນີ້ຈະເປັນໂດຣນໂດຍ ດຽວເຮົາເຮົາຊິສົ່ງຕໍ່ໃຫ້ອ້າຍເພິ່ນອະທິບາຍລາຍລະອຽດເລີຍວ່າໃຊ້ງານຈັ່ງໃດເລີຍ
อันนี้อะไรครับนี่
ໂດຍ
สบาย
ສະບາຍດີ
สวัสดีครับ
ເຈົ້າ ອັນນີ້ກໍຄືໂດຣນເນາະ ໂດຣນ ປັດຈຸບັນນີ້ L T C ກໍໄດ້ເອົານຳເອົາໂດຣນເຂົ້າມາໃຊ້ໃນໃນວຽກງານຂອງການອ່າການ support ວຽກງານຕ່າງໆ ໃນເລື່ອງຂອງໂທລະຄົມເຮົານີ້ ແລ້ວກໍຍັງມີຂອງເລື່ອງຂອງ Enterprise Solution ເນາະ ວຽກງານອື່ນໆບໍ່ວ່າຈະເປັນການສຳຫຼວດປ່າສຳຫຼວດອ່າລະບົບເຄືອຂ່າຍໄຟຟ້າບໍ່ຕ່າງໆເນາະ ແລ້ວກໍແລ້ວກ່ຽວກັບການທ່ອງທ່ຽວກໍຈະມີເລື່ອງຂອງການສຳຫຼວດພື້ນທີ່ແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວ ໃໝ່ຕ່າງໆ ປະມານ ນີ້
อืม อืมๆๆ มิน่าล่ะเมื่อกี้ผมเห็นอันนั้นก็คือติดตามคน ส่วนอันเนี้ยหาสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆอย่างงี้นี่เอง
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ສາມາດບິນສຳຫຼວດ ໄດ້
อา เราก็สามารถ mark จุดได้เลยว่าอยู่ที่นี่ อยู่ที่นี่
ເຈົ້າ ສາມາດຖ່າຍພາບເປັນ landscape ໃໝ່ໆ
นะครับ ครับ อืม
ເພື່ອເພື່ອສ້າງຄວາມອ່າ ເປັນແຫຼ່ງທ່ອງທ່ຽວທີ່ ໜ້າສົນໃຈ
อะฮะ โอ้โฮอย่างงี้นะ มีเครื่องนี้นะ ผมว่านะ สปป.ลาวจะค้นพบสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายเลยเด้ <laughs> อยากให้เจอเยอะๆเด้อ <chuckles> โดย
ເຈົ້າ ເຈົ້າ ເຈົ້ າ
ขอบใจเด้อ
ເຈົ້າ ຂອບໃຈ
ขอบใจหลาย
ເຈົ້າ ຕົວນີ້ຈະເປັນແພລດຟອມ iFarm ເຈົ້າ ເຊິ່ງວ່າອ່າເປັນອ່າການຮ່ວມມືຂອງເຮົາ L T C ເຮົາກັບ partner ທາງໄທກໍຄື A I S ເນາະ ໃນການສ້າງ digital platform ໃນການເຮັດ Smart Farming ກໍຄືລະບົບຕົວນີ້ນີ້ຈະສາມາດອ່າເອີ້ນວ່ານຳໃຊ້ເທັກໂນໂລຢີ I O T Monitor ແບບ Real Time ເລີຍ ເບິ່ງສະພາບດິນ ນ້ຳ ສະພາບອາກາດ
ให้กับผู้ประกอบการเหรอ
ໃຫ້ເຈົ້າໃຫ້ກັບອ່າຊາວກະສິກອນ
กสิกรอ๋อดีจัง
ເຈົ້າ ເນັ້ນ ໃນໃນການເຮັດກະສິກຳເນາະຕົວນີ້
ครับ
ໂດຍ ເຊິ່ງວ່າອັນຕົວນີ້ນີ້ເປົ້າໝາຍຫຼັກໆແມ່ນກໍເພື່ອຢາກໃຫ້ອ່າສາມາດຫຼຸດເພີ່ມຜົນຜະລິດ ແລ້ວກໍຫຼຸດຕົ້ນທຶນໃນການຫຼຸດ reduce cost
เพิ่งรู้เลยนะเนี่ยว่าสัญญาณโทรศัพท์หรืออินเทอร์เน็ตอะไรเนี่ยสามารถเข้ามาช่วยทำให้มูลค่าเพิ่มของผลิตภัณฑ์ได้มากขึ้นอีก
ໂດຍ ແມ່ນແລ້ວເຈົ້າ ນອກຈາກນີ້ຍັງຍັງສົ່ງເສີມໃນເລື່ອງການທ່ອງທ່ຽວກໍຄື
ครับ
ອ່າໃນການເຮົາເຮັດ Smart Farm ເນາະ
เออ
ອາດຈະດຶງດູດນັກທ່ອງທ່ຽວເພື່ອມາເບິ່ງໃນເຊີງຂອງການຮຽນຮູ້ ການສຶກສາວິທີການເຮັດ Smart Farm ເຊິ່ງວ່າສາມາດເຮັດໄດ້ແບບ automatic ເຮົາອາດຈະລົດຄົນລົງ ລົດແຮງງານຄົນລົງ ໂດຍການອ່ານຳໃຊ້ລະບົບຕົວນີ້ແບບ
ครับ
ອ່າເຮັດແທນຄົນໄດ້ເລີຍ ພຽງແຕ່ຕັ້ງຄ່າພຽງຄັ້ງດຽວໃນເທື່ອທຳອິດ
แล้วคนสนใจทำไง
ຖ້າຖ້າສົນໃຈແມ່ນສາມາດຕິດຕໍ່ທີ່ບູດລາວໂທລະຄົມເຮົາເລີຍເຈົ້າ
มาติดต่อที่นี่ได้เลยโอ้
ເຈົ້າ ສາມາດຕິດຕໍ່ ທີ່ນີ້ໄດ້ເລີຍ
สวัสดีครับสวัสดีครับอะไรครับเนี่ย
ໂດຍ ສະບາຍດີ ເຈົ້າ ໂດຍ ຕົວນີ້ຈະເປັນອ່າໃນສ່ວນຂອງອັນ vending machine ນະເຈົ້າ ຈະເປັນຕູ້ໃຫ້ບໍລິການໃນສ່ວນຂອງຊື້ສິນຄ້າ ແລະບໍລິການຕ່າງໆ ໂດຍ ຊຶ່ງຕອນນີ້ໃນສ່ວນຂອງຕູ້ນີ້ຈະໃຫ້ບໍລິການໃນສ່ວນລູກຄ້າທີ່ວ່າມີກະເປົາເງິນ M-Money ສາມາດຊື້ສິນຄ້າຜ່ານຕູ້ນີ້ໄດ້ ແລະຕູ້ນີ້ນະປັດຈຸບັນນີ້ເຮົາໃຫ້ບໍລິການຢູ່ໃນສ່ວນຂອງສະຖານທີ່ສະຖານີລົດໄຟ ສະຖານີຂົນສົ່ງ ຊຶ່ງໃນເຟສຕໍ່ໄປເຮົາຈະມີໃນສ່ວນຂອງໃຫ້ບໍລິການໃນຈຸດຕ່າງໆ ທີ່ວ່າເປັນຈຸດສຳຄັນ ບໍ່ວ່າຈະເປັນຫ້າງຮ້ານ ສັບພະສິນຄ້າ ໂດຍ ແລະໃນຕູ້ນີ້ເນາະ ນອກຈາກທີ່ວ່າລູກຄ້າທີ່ມີກະເປົາເງິນ M-Money ເຮົາເນາະສາມາດຊື້ສິນຄ້າໄດ້ແລ້ວ ເຮົາຍັງສາມາດໃນສ່ວນຂອງໃນອະນາຄົດອັນໃກ້ນີ້ເນາະ ຄືລູກຄ້າທີ່ໃຊ້ອັນເບີລາວໂທລະຄົມ ເບີທີພາສທີ່ມີຄະແນນສະສົມ ສາມາດນຳ point ຫຼືຄະແນນສະສົມມາແລກເອົາສິນຄ້າແລະບໍລິການນີ້ໄດ້ເຈົ້າ ໄດ້ ຕົວນີ້ກໍຈະເປັນຕູ້ vending machine ທີ່ໃຫ້ບໍລິການໃນສ່ວນຂອງ e-wallet ຂອງ M-Money ຂອງເຮົາ ເຈົ້າ
อีกหน่อยนี้ผมซื้อซิมในนี้ได้เลยมั้ง
ໄດ້ ໄດ້ ໂດຍ ຄື
ได้ใช่ไหม อ๋อเติมเติมอะไรตรงนี้ได้ได้เลยนะ
ໂດຍ ຕໍ່ໄປ ອັນໃນຕໍ່ໄປ ໂດຍ ອາດຈະມີໃນສ່ວນຂອງການ top up ໂດຍ ຢູ່ໃນນີ້ໄດ້ໂດຍ ໂດຍ ຊຶ່ງມື້ນີ້ເຮົາຈະໃຫ້ບໍລິການໃນສ່ວນສຳລັບລູກຄ້າທີ່ວ່າມີແອັບ M-Money ຢູ່ໃນເທິງມືຖືເນາະເຈົ້າ ແລະສິນຄ້າຂອງເຮົາໃນມື້ນີ້ທີ່ວ່າເຮົາອັນມາໃຫ້ອັນຊິງໂຊກກໍຄືບໍ່ວ່າຈະເປັນໃນສ່ວນຂອງໂທລະສັບ Oppo Smart Watch ແລ້ວກໍຈະມີໃນສ່ວນຂອງອ່າເບີຂອງເຄືອຂ່າຍຂອງລາວ ໂດຍ
นี่เลย ผมก็เชื่อว่าอีกหน่อยนะสินค้าก็จะเต็มตู้หลากหลายนั่น
ໂດຍ ແມ່ນແລ້ວ
สำเหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวนั่นแหละ
ໂດຍ ໂດຍ ແລະຕໍ່ໄປໃນໃນສ່ວນອັນໃກ້ນີ້ເນາະ ເຮົາຍັງອ່າໃນສ່ວນຂອງກະເປົາເງິນເທິງມືຖືຂອງເຮົາຍັງສາມາດເປີດໃຫ້ບໍລິການສຳລັບລູກຄ້າທີ່ມີບັດ Visa ບັດ Mastercard UnionPay ຫຼືວ່າ Alipay ຫຼືວ່າ WeChat ໂດຍສາມາດຊຳລະຄ່າ ບໍລິການ ຜ່ານ
ชำระโดยตรงเลย
ໂດຍ คิว อาร์ ຂອງ M-Money ໄດ້ ໂດຍ ຊຶ່ງເຮົາຈະຮອງຮັບໃນສ່ວນຂອງອ່ານັກທ່ອງທ່ຽວໃນໄວໆນີ້ທີ່ເຮົາຈະເປີດໂຕ ໂດຍ
สุดยอดเลยเห็นไหม
ໂດຍ
ลาวโทรคมนี่เขาสำหรับนักท่องเที่ยวให้มีความสะดวกมากที่สุดครับ ไม่ว่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะ
ໂດຍ ໂດຍ
ซิมราคาถูกบอกเลยว่าราคาถูกมากผมใช้ YouTube Facebook นะ โหลดเร็วมากๆ และในทุกๆแขวงด้วย และขณะเดียวกันเขามีผลิตภัณฑ์อื่นๆอีกเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น ค้นพบสถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆ ขณะเดียวกันผมไปเที่ยวแล้ว แล้วผมจะหลงหรืออะไรก็แล้วแต่ตามหาผมเจอ
โดย
แล้วขณะเดียวกันยังมีบริการอื่นๆอีกเต็มไปหมดเลย
โดย
ซึ่ง
โดย
บริการในทุกๆพื้นที่นะ ให้ทุกคนเนี่ยสะดวกปลอดภัยมั่นใจเนี่ยแหละฮะที่ลาวโทรคมครับ
โดย โดย
สบายดี
เจ้าสบายดีเจ้าสบายดีเจ้า
วันนี้ผมโชคดีนะฮะมาเจอผู้อำนวยการฝ่ายการตลาดนะของลาวโทรคมครับท่านเพชรสวรรค์ครับ
เจ้าเจ้าสบายดี
วันนี้งานใหญ่มากๆเลยจัดรู้ใจมากๆเลย
เจ้าเจ้าขอบใจขอบใจแล้วก็ยินดีแล้วก็อ่าที่ได้พบกับอ่าท่านเนาะ ThaiLao together ที่จริงผมก็เป็นเป็นแฟนเพจของของของทาง ThaiLao together เหมือนกันครับเจ้าเจ้าทางลาวโทรคมเองเนาะอันนี้ก็ด้วยความโชคดีเนาะแล้วก็ความอ่าสิ่งที่ทางกระทรวงท่านเพิ่นให้ลาวโทรคมเนาะเป็นหนึ่งในผู้สนองพวกทางด้านเทคโนโลยีต่างๆบ่ว่าจะเป็น Wi-Fi แล้วก็สนองเกี่ยวกับพวกอำนวยความสะดวกให้กับอ่านักท่องเที่ยวผู้ที่จะเข้ามาลาวอ่าว่าง่ายๆก็คือพวกเขาอ่ามีการประสานงานกับทางกรมท่องเที่ยวเพิ่นตลอดเนาะเพื่อจะเฮ็ดอะไรเพื่อจะผลักดันเรื่องอ่าเวียกงานท่องเที่ยวกับโทรคมให้เคียงคู่กันไป เพื่อจะตอบสนองให้กับอ่าบ่ว่าจะแขกคนบ่ว่าจะนักท่องเที่ยวทั้งภายในและต่างประเทศ ที่ก็จะมาเที่ยวอ่าสถานที่ต่างๆของของประเทศลาวเนาะเพื่อจะได้ส่งอ่าความรู้สึกหรือภาพที่เป็นความทรงจำออกสู่สากลตั้งนี้เจ้า
อย่างนั้นเลยจริงๆ เพราะผมเป็นตัวแทนของนักท่องเที่ยวที่เข้ามานะผมอัพ
เจ้า เจ้า
YouTube ผมอัพ Facebook ในจำนวนที่ Data เยอะมากๆนะลาวเทเลคอมนี่ทำให้ผมไม่ขาดการติดต่อเลย
เจ้า
ไม่ว่าจะเป็นแขวงไหนๆนะแล้วขอบอกเลยนะว่าถูกจริงๆ
เจ้า เจ้า
ในแต่ละแพ็กเกจ
ตัวนี้จะเป็น วี ที วี อาร์ ของบริษัทเฮา
อันนี้เป็น วี อาร์ นะ เป็นของเล่นใหม่นะ เพื่อที่ให้เราสามารถดูการท่องเที่ยวในแต่ละแขวงในแต่ละที่นะ ได้เสมือนจริง เพื่อทำการเปิดโลกทัศน์เราและขณะเดียวกันไปรับชมของจริงครับ ว่าในแต่ละที่ในแต่ละแขวงเนี่ยเป็นยังไงนะมาโอ้เห็นกว้างเลยเด้ โอ้นี่ผมเข้ามาที่ตาดแซ่นะครับ เออเหมือนเลย นี่รอบทิศเลยเด้อเห็นพื้นด้วย <laughs> เห็นท้องฟ้าด้วยเด้ออ๋อ นี่เราขึ้นไปบนน้ำตกได้ด้วยนะ อ๋อ เราขึ้นมาตรงนี้ผมเคยขึ้นมาครับ ชั้นที่สองแล้วก็ชั้นที่สามโอ้ มาที่นั่งเล่นได้ด้วยนะ อ๋อ อ๋อ เมื่อกี้ผมไปแล้วนะตาแซ่ ตอนนี้ผมจะไปพระธาตุภูสีครับ โอ้ มาอยู่ข้างบนเลย อันนี้เหมือนประมาณว่าผมยืนอยู่ข้างบนของพระธาตุภูสีเลยนะ เราเห็นคนข้างล่างด้วยอ่ะ เออ มุมนี้ผมไม่เคยเห็นเลยครับ เออสนุกนะนี่ <laughs> โอ้เสียวเลย <laughs> ตอนนี้บนอยู่บนท้องฟ้าเลยนะ โอ้สุดยอด <laughs> เหมือนจริง <laughs> โอ้มันเป็นอีกมุมหนึ่งนะของการท่องเที่ยวเพื่อที่จะให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาได้สัมผัสได้เห็นละเอียดขึ้นกว่าคลิปไปเอางี้ดีกว่า แล้วเขาก็ทำในทุกๆแขวงนะ ตอนนี้เนี่ยที่ผมไปนี่คือหลวงพระบางฮะไปในทุกที่เลย ก็เล่นง่ายดีนะ ไม่ปวดหัวเออสนุกดีนะ แล้วก็ลาวเทเลคอมนะ เป็นเครือข่ายอันดับหนึ่งของสปปลาวนะขอแนะนำเลยนะครับ
เจ้า
ถ้าเกิดว่าคุณจะเข้ามาในแต่ละแขวงแต่ละด่านเข้ามาขอให้เปลี่ยนซิมใช้ลาวเทเลคอมครับ
เจ้า เจ้า
แล้วคุณจะไม่พลาดการติดต่อณสปปลาวครับ
เจ้า
ขอบคุณท่านมากๆเลย
เจ้า ขอบใจหลายๆเนาะ ขอบใจหลายที่มาเยี่ยมบูธลาวโทรคมเนาะ
โดยขอบใจเด้อ
เจ้า